โอ้ยังไปลึกไปสอนอย่างที่ไหนมันแห่งของงัว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปงานแต่งกันนะ เดี๋ยวจะพาไปงานแต่งนะคะ ดูเราไปงานแต่งนะ อันนี้ไปกับพัตตีนะ ขับรถไปกับพัตตีพัตตีขับรถใช่เกียจเดินร้อน เดี๋ยวไปงานแต่งนะ ไปงานแต่งที่บ้านหัวน้ำนะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ เดี๋ยวไปพาไปชมนะ ว่างานแต่งเป็นงานแต่งแบบคริสต์นะคะ ไปเดี๋ยวดูข้างหลัง
ก็เรานี่อยู่ น้องแอร์นี่เอาพัตีขึ้นนี่สบายสบายเลยเนี่ย
เราขึ้นมาถึงในหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องงานแต่ง เราไปเที่ยวงานแต่งกันนะคะ ว้าวมีคนมาเยอะแล้ว นี่เดี๋ยวเราเข้าไปนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่กลับมา เพราะว่าวันนี้เข้าไปทำพิธีที่อัน บ้านเจ้าสาวนะคะ บ้านเจ้าสาวจะอยู่ที่ห้วยฟางนะคะ เขาบอกว่าห้วยฟางนะ ถึง มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยงานนะ มาช่วยงาน อันนี้เป็นงานแต่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่มาใช่ไหมคะ
ยังยังยังจ้า
ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนี้ยังยังยังไม่กลับมานะคะ ยังไม่กลับมา
เบ๊ะเบ๊ะ
ทำกับข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกินได้กินได้
ขาจูนมาทำการจูนที่ละ
ทำลาบเวีย นี่นะรับลาบลาบลาบ
อีสานจัง อีสานจัง
นี่ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
จางจางเกลือ เกลือยังไม่ถือ
พระตีนได้เลยแล้วค่ะเอาป่าลองเหรอ
เนี่ยมาเป็นเร็วอ่ะ
อันนี้มีลาบนะคะ มีแกงลาบนะ แล้วก็มี ย่างเหนืออีกครั้งจะสุไร ร้อน มาแหละ มาหรอ ตั้งแหละ เดี๋ยวไปดูข้างบน
ไปฆ่าทางบน
สวัสดีค่ะพี่ออนตอนนี้คุณซื้อซื้อช่วยส่งคนไหน ช่วยส่ง
Sakit itu suka dan ada jangan ini.
ลิงโอ้ย
Itu mah bamu bila mana suka ni
อ๋อ
ใจเลย
สวัสดีค่ะพี่แบงค์ค่ะ อ๋อนี่คือหนุ่มหล่อแล้วก็โสดประจำหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะ
หาแฟนให้ด้วยนะ
นี่ อยู่โสดไปแล้วแหละดีแล้วอยู่แล้ว
โอ้ไม่เอา
นั่นแหละดีแล้ว
หาเมียให้ด้วยดิ
ฮะ
หาเมียให้ด้วยดิ
เฮ้ย
ฉันไม่รับถ่ายวิดีโอนะบอก
อันนี้อันนี้อะไรทำอะไร สับใช่ไหม
เพื่อจะถ่ายวิดีโอเพื่อ
โอ้น่ะ
เดี๋ยวจะจะบ้านเราที่ใครเพราะว่า
เออยูทูบเบอร์เลยแพ้น้องแพ้แกยูทูบเบอร์แหละเอาใช้ได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้านนะสาวน้อย
จ้า แพทแพท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ไม่เดี๋ยวจะพั
นี่จ้าต้องชิม ไอชิมรอบเดินสักแก้วหนึ่งนี่อยู่กับเมืองมาเนี่ย
เออปอปอเมื่อกี้จึงผมก็พี่แย่
ฮะ เราใช้ได้แล้วนะที่สอง
ฮะ ที่จุดเหรอ
ไม่ได้
อันอยู่บนดอยชื่อมุลูค่ะไปในเมืองชื่อแพตตี้
โอ้ยช่วยช่วยผมไม่ได้หรอก
อันนี้เรามาช่วยงานที่งานแต่งนะก็คือไม่มีงานแบบ งานล้างจานไม่มีให้แล้วก็เลยต้องมา ต้องมาลาบเนื้อให้นะ กินลาบทำลาบกัน เพราะว่าตอนนี้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่มานะเพราะว่าตอนนี้เขาไปแต่งที่ห้วยฟางแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็จะกลับมาที่บ้านหัวน้ำเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้อันเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่มานะเราก็ต้องทำอาหารรอแขกนะคะเนี่ยเดี๋ยวทำไปก่อนนะเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาก่อนนะ ขาเป็นตะคริว
ทำอะไรบุเลย
นั่งเยอะเกินขาเป็นตะคริว
นี่ป่านนี้เนี่ยป่าน
ไปสิ
嗯，加油，有多。啊，我们呢？啊，我这你呢？
น้ำน่ะ คั่วพริก เดี๋ยวทำลาบ กล้วย ใช่ละ เดี๋ยวเรามาตำ เครื่องที่ลาบกันนะ เป็นพริกมีพริกตะไคร้เนี่ยค่ะ ซื้อแบบบีบแบบเขาเรียกว่าเป็นถุงในตลาดเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไปตำ รอให้พริกมันเป็นสีดำก่อนนะคะ ดมหมดเลยเหรอ กว่าพัว ที่มาแกงอีกที
เชียร์แต่คือที่สุด
อ๋อไม่สลับตัวเลยนะ หมูระบางหัวใจหรอ
ในท้องปลากินที่นะคะ
ร้อนมาก ร้อนนะแต่ในเมืองนี่ร้อนกว่านี้อีกนะบนดอยนี่ยังมีต้นไม้แบบยังเย็นอยู่นะจ้ะ
我破解了。อ่ะ ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ตะไคร้ใส่ลงไป เอา คั่ว วันนี้เรามาช่วยงานแต่งนะคะงานแต่งงานแต่งพี่ พี่ชายของเพื่อน
ลูกพี่ลูกน้อง
พี่ลูกน้อง
อ่ะพอทอไปดูเราจะดูเรา
คิดดู
คิดดู แต่เพื่อนเขาเรียกว่า เฟรนไม่มุสาส่วน
ไม่ทำไม ที่แม่มุสาแค่อาจจะสักคีไม่ได้เลย อ่ะไม่สักคีไม่ได้สู้เลย เนาะ
บอสทำไมเนี่ย
ข้อมือสปีแล้วคือไม่สักสู้แล้วไม่ยันบุรุษ
我不拿来。
อันนี้นะใส่พริก
มุลุพอดูได้แล้วนะ
อ่ะออซีมีเลยเลยเลย
อ๋อ
อันนอกแหละ
เออ
อ๋อ
แต่ผู้ชนะว่าเพราะเราซิโก้ดีกว่า
มีพริกตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะแล้วก็อะไรนะเม็ดเลอะเขาก็อะไรเนาะ
ไม่ผัดชี
เม็ดผักชี หน้าฉันนี่จะหน้านี่จะไหม้หมดแล้วเนี่ย จะเป็นฝ้าก็คราวนี้แหละ
กูบอกให้ไปเอาน้ำให้กูกูกินเท่าไหร่อ่ะคือเอาขี้ของกูหมด แต่น้ำไหม ใส่น้ำแข็งเพิ่มด้วย
ตะกู
เนี่ยถ่ายไปใกล้ๆถ่ายใกล้ๆได้ ถ่าย
เดี๋ยวเราไปตำฮะ
ร้อนร้อนนี่หน่อยจ้านี่หน่อยจ้า
มาที่ที่
นี่
เด้อ
คือร้อนมาก
มาเล่นเล่นเล่น
มาเล่นเล่นเล่น
มาเล่นเลย
มาเล่นเลย
นี่นี่นี่
เล่นไปเล่นไป
เยอะไหมฮะเยอะ
ร้อน
เยอะเยอะ เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ร้อนมากเดี๋ยวเราจะตำนี่นะ
หนึ่ง มา
อันนี้หรอ
นี่
เยอะ
ใหญ่มาก
หนึ่ง
อ่าโอเค
นี่ดู
สามสี่เอา
ทำพิลาบนะนี่ ทำครึ่งพิลาบ
บอกว่าอยู่ไหมเอาเรื่องนี้เนี่ย
อ่าก็ใส่ยาวจริง
เดี๋ยวการต้องโน้เจ็บอ่ะ
น้องไม่ไหน
ก็ยังไงทำเนี่ยจะมั่วกันที่แค่เสีย
ต้องต้อง ต้องตำให้ละเอียดนะไม่รู้ว่าจะตำละเอียดหรือเปล่า
มาแล้วสิบุหล่อนะแกว่า
กล้ามใหญ่ๆไม่ใช้งาน
เยอะ
ใกล้จะ
ว่าโคเรียนเจีย เออนั่นแหละ
เนี่ยเขาข้าแบบนั้นเนี่ย
นี่นี่ เจียเนี่ย
พวกกระตกกระตก
อันนี้ปัญญาละคุโมนะ บัดบัดที่บัด
บ้านดก บุญไหนใช่หรือเปล่า
หืม
มาตุบเร็ว
กระตอกกระตอก
โอ้
ตุ้มช้าเมจะสู้เออตุ้ม
ตัวหูจะแหละพี่ลาบอะคะนี่เนี่ย
โอ้
ต้องตามให้ละเอียดนะทุกคนดูดิ
อาจจะอาจจะกูกับปีละ
เตะพื้นที่เตะพื้น
เออถูกใจกันหน่อย จริงๆมันต้องมันต้องตามใส่กะปิด้วยหอม
พื้ พื้ พื้เหรอเอาเหรอ น่าถ่ายแบบกว้างๆพื้
สะดวกไหนที่โต๊ะเตียสะดวกเจ๊
อืมกระเด็นหมด มาสีไปก่อน